คือหลายคนก็อาจจะลืมแล้วด้วยซ้ำอาจารย์ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงในความผิดพลาดจากการที่ ก็จำนำข้าวนะคุณยิ่งลักษณ์เขาก็โพสต์ทันทีเลยว่ามันเป็นวันเดียวกับที่ถูกรัฐประหารออกจากตำแหน่งแล้วสิ่งที่ตั้งใจก็คือเพื่อจะช่วยชาวนานะคะจะยกระดับราคาเพื่อช่วยคนที่เขากำลังเดือดร้อนเกษตรกรแล้วผมยังจำคำหนึ่งที่แกพูดพร้อมกับน้ำตาได้ว่า อะไรนะช่วยชาวนาเถอะค่ะ
ผมไม่รู้ว่าเธอ ไม่รู้เรื่องด้วยความบริสุทธิ์ใจหรือเปล่าผมพูดตรงๆนะผมคิดว่าเธอไม่เข้าใจเลยเรื่องจำนำข้าว
อืม
ว่าผิดพลาดไปเพราะอะไรแต่เธอเนี่ยไปชื่อกุนซือซี่กุนซือทั้งหลาย เป็นทีมเศรษฐกิจที่ผมคิดว่าเข้าใจเศรษฐกิจ เรื่องข้าวเรื่องการตลาดข้าว ผิดและผมเองก็พูดตั้งแต่ตอนนั้นพยายามยันตลอดเวลาว่า มันเป็นนโยบายที่ผิด และจะเกิดทุจริตมโหฬาร
อืม
เช่นเดียวกันเลยกับเรื่องของการ สรรหาหรือเลือกเพื่อได้สว คุณจำได้ไหมผมก็บอกว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยไปกำหนดวิธีการ
ครับ
ให้ผู้สมัครเลือกกันเองเนี่ยมันผิด
อืมอืม
แล้วถ้ามันผิด มันก็จะเกิด การหัวกันเกิดทุจริตได้ง่ายเพราะว่าระบบมันผิดตั้งแต่ต้นผิดเลยละไม่ได้เรื่องเลย เช่นเดียวกับการเรื่องจำนำข้าว และประเทศไทยไม่จำตรงนี้
อืม
พอเราไปเปิดช่องมันก็เกิดการหาผลประโยชน์ไม่อยากจะใช้คำว่าหาแดก รวมทั้งนักการเมืองด้วย
ฮะ
อย่าไปเว้น คราวนี้ ผมจะมองในแง่ดีคือหนึ่งคุณยิ่งลักษณ์เธอไม่รู้เรื่องหรือบางคนเรียกว่า เธอโง่ที่เขาเรียกอีโง่จำได้ไหมผมเคยเห็นเขาเขียนก็บ่อยว่าอีโง่แล้วตอนหลังก็มีรูปคุณยิ่งลักษณ์หัวเราะใหญ่เลยบอกว่าเฮ้อุ้งอิงมึงโง่กว่ากูฮ่าหัวเราะใหญ่ คุณก็เคยได้ยินนะ
ครับครับ
โอเค
ฮะ
ผมเนี่ยถ้าเธอโง่หรือเธอไม่รู้จริงๆผมว่า เบากว่าถ้ารู้แล้วยังทำถ้าเธอไม่รู้แต่เธอเนี่ยหลงไปเชื่อเพราะเธอวิเคราะห์ไม่เคยเข้าใจเรื่องข้าวเรื่องตลาดข้าว
อืม
เธอก็ตามเขา
แล้วพอดีคนที่วิเคราะห์ก็เป็นคนที่อาจจะมีชื่อเสียงในทางเศรษฐกิจ ด้านอื่นก็คือมันทำให้รู้สึกเราไม่เก่งเพราะฉะนั้นเราก็ฟังคนที่เขาอาจจะเชี่ยวชาญเรื่องนี้มากกว่าก็เลยเชื่อตามนั้นไป
ถูกต้อง เป็นหนึ่งที่ผมได้ยินคนที่วิเคราะห์
ครับ
ก็คือดร.โอฬารชัยประวัติ
อืม
พูดเป็นตู่เป็นตะว่าเนี่ยโครงการนี้มันจะช่วยทำให้ราคาดีและเราเนี่ยก็จะเอาข้าวที่เก็บไว้ไปขายต่างประเทศแล้วก็ได้ราคาดีรัฐบาลไม่ขาดทุนด้วยจะได้กำไร ถ้าทำดีๆก็จะได้กำไรด้วยซ้ำและข้าวก็จะราคาสูงขึ้น นะ อีกคนหนึ่งที่ผมคิดว่าคุณยิ่งลักษณ์เชื่อ คือไม่ใช่นักเศรษฐศาสตร์แต่เป็นนักธุรกิจชื่อทักษิณชินวัตร
อืม
ทักษิณตั้งแต่ตอนเป็นนายกแล้วคุณอย่าลืมว่าข้าวเป็นเบบี้ของผม
ครับ
ผมเนี่ยตามทุกตัวทุก step ทุกวัน คุณทักษิณออกมาพูดอยู่เรื่อยๆถ้าเราสามารถที่จะเอาข้าวเก็บไว้
อืม
ราคามันจะขึ้น เพราะฉะนั้นจะต้องทำเหมือนโอเรก คือมันมีโอเปก โอเปกคือเรื่องปิโตรเลียม
ครับ
เราเปลี่ยนตัว P เป็นตัว R ซะว่าเป็นโอเรก
เป็นข้าว อืม
เป็น Organization of Rice อะไรว่าไป
อืม ครับ
ก็เป็นการรวมตัวกันและคุณทักษิณก็พยายามไปชวน ผู้ส่งออกรายใหญ่อย่างเวียดนามอย่างอินเดียพวกนี้
ครับ
มาร่วมกับประเทศไทยเพื่อที่จะ ผูกขาดตลาดข้าวแล้วก็ ช่วยกันเอาข้าวเก็บไว้ ราคาก็จะขึ้น แต่ไม่มีประเทศไหนเขาโง่เขาไม่เอาด้วย นะครับถ้าพูดง่ายๆว่าเขาไม่เอาด้วย ผมเนี่ยก็เตือนว่ามันเป็นไปไม่ได้เพราะต่างประเทศที่เขาไม่เอาด้วยเนี่ยฉลาดแล้ว
อืม
เพราะทันทีที่คุณเอาข้าว หลายประเทศเลยนะรวมกันนะแล้วทุกประเทศเก็บหมดเลยนะ
ครับ
ถามว่าจะเก็บที่ไหนก็บอกเก็บในบรรดาผู้ส่งออกโรงสี และราคาข้าวในโลกมันจะขึ้น ผมถามว่าแล้วคุณจะคุมได้ไหมใครมันจะลักส่งออกไหม
อืมอืม
เรายังไม่มีระบบเหมือนโอเปกที่จะต้องให้แต่ละประเทศส่งออกขายในปริมาณที่จำกัดมากๆราคาจึงขึ้น
ครับ
เมื่อราคามันดีคนก็อยากส่งออก และคนก็จะส่งออกเพราะฉะนั้นราคาก็ขึ้นไม่ได้เพราะว่าไอ้การรวมตัวเนี่ยมันแตกแน่
อืม
และยิ่งกว่านั้น ข้าวมีสินค้าอื่นทดแทนได้
ครับ
คนเนี่ยต่างประเทศเนี่ยเขาไม่กินข้าวเขาไม่ตายหรอกเขากินข้าวโพดเขากินมันเขากินพิซซ่ากินข้าวสาลีเขาไม่ได้กินข้าวที่เรียกว่าไรซ์อย่างข้าวเจ้าข้าวเหนียวบ้านเรา มันมีแป้งประเภทอื่นคาร์โบไฮเดรตที่ทดแทนกันเยอะแยะ คุณทำเนี่ย คุณชวน 3-4 ประเทศ 5 ประเทศที่เอาข้าวคือไรซ์เนี่ยมันไม่มีทางหรอก ในที่สุดคนอื่นเนี่ยเขาฉลาด เขาเชื่อนักเศรษฐศาสตร์ที่สนใจศึกษาด้านนี้เขาไม่ร่วมด้วยคุณทักษิณก็เจ๊งไป แต่พอมาถึงคุณยิ่งลักษณ์ คุณยิ่งลักษณ์ไปเชื่อกลุ่มนักเศรษฐศาสตร์พวกนี้รวมทั้ง คุณทักษิณ และอีกคนหนึ่งที่คุณยิ่งลักษณ์เชื่อก็คือรัฐมนตรีคลังของเขานั่นแหละ ใครนะรัฐมนตรีคลังสมัยนั้น
คุณกิติรัตน์ณระนอง ครับ
ผมจำได้ว่าคุณกิติรัตน์พอเห็นราคามันไม่ขึ้นแล้วมันเจ๊งพินาศคุณกิติรัตน์อุทานออกมาให้สื่อมวลชนได้ยินผมดูคลิปอยู่ คุณกิติรัตน์บอก โอ้โหไอ้ตลาดแป้งตลาดคาร์โบไฮเดรตนี่มันใหญ่โตมโหฬารเลยนะ ผมนึกในใจว่ามึงเพิ่งรู้เหรอวะ ไม่คิดข้าวคือข้าวแต่ข้าวมันทดแทนกับแป้งอย่างอื่นได้เยอะแยะหมดเลย คุณกินก๋วยเตี๋ยวกินเส้นหมี่บะหมี่มันก็เป็นข้าวสาลีกินขนมปังกินสปาเกตตี้
ครับ
กินมันฝรั่ง คุณก็แทนข้าว ใช่ไหมครับ ในต่างประเทศโอ้มันยังมีอย่างอื่นอีกเยอะแยะหมดที่เป็นคาร์โบไฮเดรตนะ
อืมอืมฮะ
ผมนึกในใจ เนี่ยมันเป็นความผิดพลาดนี่ผมมองในแง่ดีเลยนะไม่ได้ไปสร้างนโยบายเพื่อหาแดกนะนี่พูดกันตรงๆมองในแง่ดีก็เห็นแล้วว่า มือไม่ถึง
คือปีแรกอ่ะอาจจะเชื่ออย่างอาจารย์ก็ได้แต่พอปีที่สองปีที่สามถามว่ามันมีเสียงที่เขาติติงเขาพยายามบอกอยู่แล้วว่าเฮ้ยมันเกิดปัญหานะแทนที่จะ ยุติหรือมีการที่จะมาแก้ไขให้มันเหมือนกับว่ามันมีการปรับปรุงหรือว่าเปลี่ยนแปลงอะไรแต่ก็ยังเดินหน้าแล้วยังยืนยันออกมากับสื่อด้วยซ้ำว่าโครงการมันดี
มันก็คิดได้สองทาง
ครับ
คิดในแง่ดีก่อน มันทำไปแล้วแล้วก็ยังคิดว่ามันยังเก็บข้าวไม่พอ เก็บอีกปีหนึ่งราคามันอาจจะขึ้นก็ได้ นะเพราะฉะนั้นเก็บข้าวในโลกนี้มาอยู่ที่ประเทศไทย
อืม
แล้วราคาโลกมันก็จะขึ้นในปีหลังเราก็ขาย อาจจะคิดอย่างนั้นก็ได้นี่พยายามคิดเขาในแง่ดี
คือข้าวมันไม่เน่าเขาคิดอย่างนั้นว่าข้าวมันเน่าไม่ได้อ่า
เขาไม่เป็นเรื่องนั้น
ครับ ครับ
คิดในแง่ดีนะถ้าคิดในแง่ไม่ดี
ฮะฮะ
นั่งทับขี้แล้ว คุณนั่งทับขี้คือคุณหยุดเนี่ย เหม็นไหม
มันติดก้นเราอยู่ต้องรอเอาคนอื่นเอาก้นคนอื่นมานั่งทับแทนเหมือนอาจารย์อ่า
มันติด แล้วก็ทำไปก่อนไม่งั้นเดี๋ยวมันก็จะเห็นหมดนะว่ามันล้มเหลวอย่างไรใครกินใครโกงกันอย่างไร
อืม ครับ
ทีนี้คนก็จะสงสัยว่า เอ๊ะแล้วไอ้โครงการเนี้ยทำไมมันถึงไม่ประสบความสำเร็จเมื่อ ยิ่งลักษณ์มาทำจำนำข้าว แล้วทำไมจำนำข้าวตั้งแต่สมัยพลเอกเปรมพลเอกชาติชายก็มีจำนำข้าว ผมเนี่ยเข้าไปนั่งอยู่ในทำเนียบทำเรื่องข้าวกับรัฐบาลทั้งหลายเนี่ยผมรู้ ข้าวเนี่ย ที่เขาเรียกจำนำข้าวแต่เดิมเนี่ย มันเป็นนโยบายทายาหม่องนโยบายแก้ปวดหัวเล็กๆน้อยๆคุณมีปัญหาคุณก็เอายาหม่องไปทาให้ชาวบ้านรู้สึกว่ารัฐบาลได้ทำอะไรบางอย่างเพื่อ เอายาหม่องมาทาให้
มี
ไม่ใช่ปล่อยปละละเลย
มาทาถูทาถูบรรเทาหวัดคัดจมูกอะไรว่าไปอ๋อ
มันเท่าไปก่อน ชื่อคำว่าจำนำข้าวมันจำนำจริงๆ ก็คือให้เอาข้าวมาจำนำแทนที่จะเป็นทองมาจำนำโรงรับจำนำมันมีทองมาจำนำมีทีวีมาจำนำมีเครื่องเพชรมาจำนำอันนั้นคือมีสินทรัพย์มาจำนำรัฐบาลก็บอกว่าเฮ้ย
อ๋อ ครับ อืม ครับ ครับ
เอาข้าวเนี่ยข้าวเปลือกมาจำนำแล้วไม่ต้องขนมาจำนำใส่ไว้ที่ยุ้งของเองเนี่ย แล้ว เราธกส.ก็ดีหรือหน่วยงานของรัฐ จะเป็นอคส.อตก.ก็จะไปตรวจว่ามีข้าวจริง
อืม
มีข้าวจริงก็บอกว่าโอเคนะปิดไว้ในยุ้งฉางนี่เลยนะเก็บไว้นะแล้วก็ จะเอาเงินเท่าไหร่เอาไปใช้ก่อน
อืม
ก็จำนำก็เอาเงินไป
ครับ
แต่ถือว่าข้าวนั้นในยุ้งเป็นข้าวที่
เป็นของหลวงแล้วอืม
ยังไม่ได้เป็นแล้วแต่เป็นข้าวที่เอามาจำนำไม่ได้ปล่อยขาดแต่เป็นข้าวที่
ฮะฮะ อ่าเหมือนแต่ว่าเป็นตัวประกันเป็นรับประกันไว้อืมครับ
ตัวประกัน เสร็จแล้วหลวงก็บอกว่าเฮ้ย เราไม่ต้องการข้าวนะถึงจะอาศัยไว้ที่ยุ้งของเองเนี่ย
อืม
หลวงไม่ต้องการขนส่งข้าวหลวงไม่ต้องการเอาข้าวมาสี หลวงให้เงินไปแต่ข้าวนั้นประกันไว้นะ
อืม
แล้วอยากจะขายเมื่อไหร่ถ้าคิดว่าวันหลังราคามันดีขึ้นอยากจะขายขายเลยแล้วเอาเงินไปคืน พร้อมดอกเบี้ย
อืม ครับ
มันก็คือจำนำจริงๆใช่ไหม แต่ของคุณยิ่งลักษณ์ ก็ดัดจริตไปใช้ชื่อเดียวกันแต่จริงๆแล้วต้องการซื้อข้าวเอามาเก็บและคิดว่าถ้าเอาข้าวมาเก็บแล้วราคาข้าวมันจะสูงขึ้น
อืม
รัฐบาลจะซื้อข้าวเองจะเก็บข้าว แล้วก็คิดแบบเศรษฐศาสตร์101คือเหมือนผมสอนเด็กเด็กเศรษฐศาสตร์ปี1ปี2นะครับ
ครับ
ว่าถ้าเราซื้อข้าว ในราคาแพง คนอื่นมันต้องซื้อตาม เพราะเราเนี่ยเป็น รัฐบาลมีเงินเยอะ
อืมอืม
และเราบอกเราซื้อข้าวทุกเม็ด
ครับ
ใครขายใครไม่ได้มาขายฉันฉันจะซื้อในราคาเกวียนละ 12,000
อืมอืม
หรือเกวียนละเท่าไหร่ก็บอกเลยเกวียนก็คือ1ตันนะแต่ข้าวเปลือกคือ1ตัน
ครับ
เอาเรียกเป็นตันก็แล้วกัน พอเป็นอย่างนั้นเขาก็คิดว่าโอ้นี่ไงเศรษฐศาสตร์เบื้องต้นเลยเขาคิดแบบ ยังไม่รู้จักเศรษฐศาสตร์จริงๆ ถ้ารัฐซื้อรายใหญ่ซื้อ 12,000 คนอื่นไม่ซื้อคนอื่นก็อดกินข้าว คนอื่นก็ต้องซื้อ 12,000 ถึงจะได้ข้าวไป
อืมอืม
ดูแล้วแหมมันซิมเพิลมากเลย
แหมถ้าเรากักตุนของไว้เดี๋ยวมันจะราคาขึ้นแน่ๆเพราะคนอื่นเขาจะต้องอยากได้เขาก็ต้องยอมที่จะจ่ายแพงขึ้นทันทีอ่า
ใช่ไหมครับ ถูกเขาคิดอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเขาเลยประกาศว่าข้าวรัฐบาลจะซื้อทุกเม็ด
อืม
แต่เรียกว่าจำนำข้าวเพื่อไม่ให้มัน เปิดเผยออกมาว่าเขากำลังจะทำอะไร แต่ว่าเรียกว่าจำนำแล้วก็ไปออกกฎว่าถ้าจำนำแล้ว ไม่ต้องมาไถ่ก็ได้ปล่อยขาดเลย
โอ้อันนี้ต่างกันจริงๆอ่าฮะฮะ
อันนี้ก็คือขายนั่นเองแต่ไปเรียกว่าจำนำคนก็สับสนไปหมดเลยว่าจำนำแต่ทำให้คำนี้ไม่มีใครกล้าใช้อีกแล้วคำว่าจำนำข้าว
ครับ
จริงๆแล้วรัฐบาลซื้อข้าวในราคาที่สูงกว่าปกติ
อืม
และซื้อแล้วมันจะทำให้ราคาข้าวสูงขึ้นได้จริงไหมอันนั้นคือ ต้องพูดกันนาทีนี้เลย ข้าวที่เราผลิตได้ในประเทศ เราบริโภค ในประเทศประมาณสัก 60% 60 กว่าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเราส่งออกต่างประเทศบางปีเราส่งออกถึงครึ่งหนึ่งของที่เราผลิต ผมว่า ถ้าปีนั้นราคาข้าวในต่างประเทศ ตกต่ำ เพราะอะไรเพราะอินเดียก็ดีเวียดนามก็ดีพม่าก็ดีที่อื่นนั้น เขาผลิตดินฟ้าอากาศดีออกมาได้เยอะมากเลย รวมทั้ง ข้าวสาลีอย่างอื่นที่ทดแทนกันก็ออกมาได้เยอะปีนั้นเป็นปีทองสำหรับตลาดคาร์โบไฮเดรตราคามันตก เพราะปีทองในการ supply มันออกมาเยอะ
ครับ
พอราคามันตกปั๊บ คุณเป็นผู้ส่งออกคุณทำ
ผมก็ต้องซื้อในราคาต่ำกว่าอาจารย์ไม่งั้นผมก็ไม่เหลืออะไรนะพูดถึงถ้าจะผมจะซื้อในประเทศแพงไปขายถูกได้ยังไงอะ
คุณราคาขายที่คุณจะขายได้ราคามันต่ำถ้าคุณไปซื้อตามรัฐบาลที่บอกว่าเอ้ยต้องแย่งซื้อไม่งั้นแล้วเดี๋ยวไม่มีข้าว
ครับ
ผู้ส่งออกบอกนะกูก็ไม่ขายแม่งเลยข้าวเพราะกูจะขายได้ไงว่าซื้อแพงในประเทศตามราคารัฐบาลแต่ขายในราคาที่มันต่ำกว่า
อืมอืม ครับ
มีผู้ส่งออกพ่อค้าคนไหนทำธุรกิจซื้อแพงขายถูกบ้าง
มีรัฐบาล
มันก็ไม่ <laughs> มันก็ไม่ทำ
<laughs> ครับ
พอไม่ทำ คำถามคือพอไม่ทำไอ้ข้าว อีก 40% 50% ที่เราส่งออกต่างประเทศมันส่งออกไม่ได้
อืม
ถามว่าราคาตลาดทั่วไปมันขึ้นไม่ได้เพราะว่า มันส่งออกไม่ได้ปริมาณก็เลยทะลักกันอยู่ในประเทศ
ครับ มันก็เลยกองอยู่ในไอ้ที่โรงที่เก็บ
ถูกต้อง
ตลอดมาเป็น10 ปีเนี่ยมันเพราะเหตุนี้เลยฮะ
ถูกต้อง ถูกต้อง
อืม
ทีนี้พอเป็นอย่างนั้น รัฐบาลก็อวดดี 12,000 ซื้อข้าวทุกเม็ด <laughs> มันก็ซื้อไปสิครับทีนี้สนุกเลยครับก็ซื้อไปสิครับ
ครับ
แล้วดึงราคาตลาดไม่ขึ้นมีแต่ราคาของรัฐบาลเท่านั้นที่ซื้อแพง
อืมครับ
และรัฐบาลเมื่อซื้อแพงก็ไม่มีปัญญาซื้อหมดจริงๆ